ผมขอคลิกเลือกสไลด์ที่ หนึ่ง หลังจากนั้นในกลุ่มของสไลด์ผมขอเริ่มต้นที่ Section ตรงนี้คลิกลงไปครับ เลือกเป็นคำว่า Add Section หลังจากนั้นผมขอพิมพ์เป็นคำว่า Intro แล้วกันทุกคนครับ แล้วจิ้มไปที่ปุ่ม Rename ตรงนี้ปั๊บ ตั้งข้อสังเกตซ้ายมือตรงนี้ครับ ต่อไปผมต้องการ Section ที่ สอง เริ่มต้นตั้งแต่สไลด์ที่ สอง เป็นต้นไป ผมคลิกเลือกสไลด์ที่ สอง ต่อแบบนี้ครับ เฉพาะสไลด์ที่ สอง นะ หลังจากนั้นคลิกไปที่ Add Section ตรงนี้ต่อขอตั้งชื่อ Section นี้ว่าเป็น Text แล้วกันครับ จบแล้ว Rename ด้วยอย่าลืม หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ เห็นไหมครับ นี่คือ Section ที่ สอง ครับ ต่อไป Section ที่ สาม ครับ เริ่มต้นที่สไลด์ที่ สี่ ทุกคน ผมจิ้มลงไปสไลด์ที่ สี่ ก่อนครับ แล้วคลิกไปที่ Add Section อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ ขอตั้งชื่อว่าเป็น Shape แล้วกันครับ สุดท้ายคลิกปุ่ม Rename ตอนนี้สไลด์ของเรามีทั้งหมด ห้า สไลด์ มีทั้งหมดกี่ Section ครับ สาม Section หลังจากนั้นไปดูสิครับว่าประโยชน์ของ Section เป็นอย่างไร ทุกคนใช้เครื่องมือด้านบนตรงนี้นะครับ นี่ตั้งข้อสังเกตชัดเจนมากครับ หลังจากนั้นผมขอเล็งไปที่คำว่า Collapse All หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ ตั้งข้อสังเกตซ้ายมือทุกคนครับ เขาก็จะบอกชัดเจนว่าตอนนี้มีกี่ Section แต่ละ Section มีกี่สไลด์ทุกคนครับชัดเจนมากๆ ต่อไปครับผมขอคลิกลงไปตรงนั้นต่อ ขอเลือกเป็นคำว่า Expand All หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ ทุกคนตั้งข้อสังเกตครับสวยงามมากครับ โชว์ detail ทุกอย่างออกมาเลยเห็นไหมหลังจากนั้นผมขอเล็งไปที่ Section ของ Text ตรงนี้ แล้วเล็งไปที่หัวลูกศรซ้ายมือทุกคนครับ ผมสามารถคลิกและ Collapse ได้ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ นี่คือเฉพาะ Text ของเราก็จะโดน Collapse แล้วครับ พับเก็บไว้เรียบร้อย นอกเหนือจากนั้นผมอยากได้อะไรเพิ่มเติมตรง Text สอง ผมคลิกไปที่คำว่า Text สอง ตรงนี้ก็ได้ แล้วคลิกขวาตามก็ได้ทุกคนครับ นี่ครับผมสามารถ rename ได้เห็นไหม remove ได้ สามารถ move ได้เห็นไหมอย่างเช่นผมขอลอง move section down ดูซิหนึ่ง สอง สามอย่ากระพริบตาปั๊บเรียบร้อยมัน move down แล้วทุกคนเห็นไหมผมเล็งอยู่ที่ text วงเล็บ สอง อีกครั้งหนึ่งคลิกขวา ต้องการ rename ได้ไหม ได้เหมือนกันทุกคนครับ ตอนนี้ผมขอ cancel แล้วกัน สุดท้ายผมต้องการคลิกขวาที่ text วงเล็บ สอง อีกครั้งหนึ่งตั้งข้อสังเกตคำสั่ง remove ทุกคนครับ ผมต้องการ remove เฉพาะ section ก็ได้ไหมผมจะ remove ทั้ง section และสไลด์ก็ยังได้เลย หรือผมต้องการ remove all section ก็ได้ทุกคนครับ ตอนนี้ผมขอสาธิต remove all section แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ อย่ากระพริบตาทุกคน ทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาพเดิมเรียบร้อยครับ นั่นคือประโยชน์และแนวทางการใช้งานคำสั่งในส่วนของ section ทุกคนครับ step ต่อไปไปดูเครื่องมือในส่วนของ New Slide ตรงนี้ครับ จะมี Layout ให้เราช้อปปิ้งกันเลยทุกคนครับตามนี้ครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมขอเป็น Title and Content ทุกอย่างก็จะอัตโนมัติแบบนี้ทุกคนตั้งข้อสังเกตด้วยการชี้ก็ได้ครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมต้องการเปลี่ยน Layout ล่ะ ผมคลิกลงไปตรงนี้จริงไหมอย่างเช่นขอเปลี่ยนไปเป็น Title Only หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ นี่คือเปลี่ยนได้ด้วยทุกคนครับ นอกเหนือจากนั้นผมซุกซนได้ไหม อย่างเช่นคลิกแล้วก็ลากมาปล่อยแถวๆนี้ดูซิ หลังจากนั้นต้องการ reset กลับคืนสู่สภาพเดิม ผมเล็งไปที่ปุ่ม reset ตรงนี้จิ้มลงไป หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ กลับสู่สภาพเดิมทุกคนครับ หรือผมจะลองคลิกอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ลองย่อลงมาแบบนี้ทุกคนครับ แล้วลองซุกซนกันต่ออีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นต้องการ reset ทุกคนอย่ากระพริบตา หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ โอ้โหครับ ทุกอย่างคืนสู่สภาพเดิม นั่นคือประโยชน์ของ Layout ทุกคนเห็นไหม หรือผมอาจจะลองทำแบบนี้ก็ได้ลากคลุมแล้วก็ delete ไปเลย ทุกคนคิดว่าถ้าเกิดผมกดปุ่ม reset เขาจะกลับคืนมาไหมครับ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ นั่นคือความหมาย Reset Layout นั่นเองทุกคนครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ Layout ที่เราเลือกด้วยจริงไหมอย่างเช่นถ้าผมเลือก blank ล่ะหนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ แล้วผมจะไป reset ดูซิหนึ่ง สอง สาม ปั๊บ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงไหมอย่าลืมความสัมพันธ์กับตรงนี้ที่เราเลือกครับ สุดท้ายทุกคนก็จะมองเห็นความจริงว่าเราควรเลือกใช้ Layout ให้เหมาะกับคอนเทนต์ของเราจริงไหม ต้องการส่งตารางนี้ไปอยู่ center ของสไลด์ วิธีการง่ายมากทุกคนครับ คลิกเลือกให้โดนตารางตรงไหนก็ได้ครับ หลังจากนั้นตั้งข้อสังเกต Table Layout จิ้มลงไป แล้วตั้งข้อสังเกตความฉลาดของเครื่องมือ Align ตัวนี้ครับ ผมคลิกลงไป หลังจากนั้นมันจะ Align to Slide อยู่แล้ว หน้าที่ของผมก็คือเลือก Align Center ครั้งที่ หนึ่ง ใช่ไหมแล้วครั้งที่ สอง ขอเป็น Align Middle เพียงเท่านี้ทุกคนครับ จบข่าวแล้วครับ ต่อไปครับสไลด์ที่ สาม ต่อเลยทุกคนครับ ผมอยากได้ตัวช่วยในการเลือกตารางทุกคนครับ ตัวช่วยอยู่ไหนล่ะ เราต้องจิ้มเข้าไปสักอันก่อนทุกคนครับตารางไหนก็ได้ หลังจากนั้นไปที่ Table Layout สังเกตดูคำสั่ง Selection Pane หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ นั่นคือตัวช่วยทุกคนเห็นไหมช่วยเลือกตารางจากตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับ ขยับได้ไหมลองคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วลากขึ้นไปข้างบนดูซิได้เหมือนกันทุกคนครับ เปลี่ยนชื่อได้ไหมดับเบิลคลิกดูซิได้เหมือนกันทุกคนครับ Enter ปุ๊บเห็นไหมครับ ต้องการล็อกได้ไหมล็อกได้เลยครับล็อกได้เลยครับ ห้ามขยับโดยพลการแล้วครับ เห็นไหมตอนนี้ผมขยับไม่ได้แล้วทุกคนครับ ปิดการมองเห็นได้ไหมลองจิ้มไปที่ลูกตาดูซินี่ครับปิดการมองเห็นก็ได้เห็นไหมนั่นคือประโยชน์ของเขาทุกคนครับ ต่อไปทุกคนครับผมขอปิดตรงนี้ก่อนแล้วตามด้วยสไลด์ที่ สี่ ไปดูเครื่องมือตัวต่อไปครับ ทุกคนตั้งข้อสังเกตดูคอนเทนต์กับตารางสิครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันชิดซ้ายมากเกินไปใช่ไหมผมต้องการปรับแต่งแบบด่วนๆเมาส์ผมอยู่ที่ตรงไหนก็ได้ แต่ถ้าดีที่สุดควรเลือกอยู่ที่กรอบตารางใช่ไหมแบบนี้ทุกคนครับ แล้วตามด้วย Table Layout หลังจากนั้นตั้งข้อสังเกตที่ Cell Margin ทุกคนครับ ผมเลือกเป็น Normal ดูซิหนึ่ง สอง สาม ชีวิตดีขึ้นระดับหนึ่งครับ ต่อไปตั้งข้อสังเกตดูเครื่องมือ Alignment ตรงนี้ต่อครับ ขอเป็น Center ดูซิโอ้โห สวยงามขึ้นทุกคนครับใช้ได้แล้วครับ ขอเดินทางกันต่อในสไลด์ที่ ห้า ตั้งข้อสังเกตตอนนี้ความกว้างของคอลัมน์รู้สึกว่าสเปะสปะใช่ไหมความกว้างของ row ก็เหมือนกันสเปะสปะ ผมต้องการตัวช่วยในการปรับแต่งแบบด่วนๆ ผมคลิกไปที่กรอบของตารางก่อนก็ได้แบบนี้ครับปั๊บหลังจากนั้น Table Layout ทุกคน นี่คือตัวช่วยอัตโนมัติทุกคนครับ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ จบข่าวใช่ไหมคอลัมน์ ต่อไปครับ row ครับ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ จบข่าวแล้วครับ ขอเดินทางต่อไปที่สไลด์ที่ หก เลย เปลี่ยนบรรยากาศเป็น merge ดูบ้างสิ ผมลองเลือก สาม ช่องนี้ครับ ลากคลุมแบบนี้ก็ได้ หรือผมจะชี้แบบนี้ก็ได้แล้วก็คลิกเห็นไหมครับทุกคนครับ สามารถเล็งแล้วก็ตั้งข้อสังเกต mouse pointer ได้ครับนี่ฮะ หรือผมจะเล็งแบบนี้ก็ได้ทุกคนเห็นไหมฮะ โอเค ตอนนี้ผมลากคลุมแบบนี้ก็ได้ สาม ช่องนี้ ตั้งข้อสังเกตคำสั่ง Table Layout ขอเป็น Merge Cell หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจาก Merge เสร็จแล้วผมต้องการ Split หนึ่ง สอง สาม ขอใส่เป็น สอง คอลัมน์ หนึ่ง row โอเค ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยทุกคนครับ ต่อไปเดินทางต่อไปในสไลด์ที่ เจ็ด ไปดูอื่นๆที่น่าสนใจกันซิ อย่างเช่นยกตัวอย่างผมคลิกอยู่แถวแถว คิว สอง ผมต้องการแทรก row ด้านบนครับเพื่อพิมพ์ คิว หนึ่ง ผมเลือก คิว สอง เสร็จปั๊บ ผมก็ไปที่ Table Layout ตั้งข้อสังเกตครับ Insert Row Above ครับ จิ้มเข้าไปทุกคนครับที่เหลือก็ไปพิมพ์ต่อได้เลย เช่นเดียวกันหลัง คิว สาม ต้องการแทรก row ด้านล่างเป็น คิว สี่ ผมเลือก คิว สาม แล้วไปที่ Insert Row Below ครับปั๊บเรียบร้อยทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าผมต้องการ delete ก็ไปที่ delete ต่อได้เห็นไหมเป็น delete row ก็ได้ทุกคนครับ ส่วน select ก็เหมือนกันสมมติผมคลิกอยู่ที่แถวๆนี้ ผมต้องการ select นี่ครับมี select column ก็ได้เห็นไหมหรือผมคลิกลงไปตรงนี้ ผมต้องการ select เป็น row ดูซินั่นเลยครับทุกคนครับ หรือผมคลิกเข้าไปตรงนี้ ต้องการ select table ดูซิแสดงว่าตัวช่วยในการ select table คลิกจากตรงนี้ก็ได้ครับ นี่คือหมายถึงเลือกทั้งตารางแล้วนั่นเอง ต่อไปขอเดินทางต่อครับทุกคนครับสไลด์ที่ แปด ตั้งข้อสังเกต Table Style Option ครับ ผมคลิกลงไปตรงไหนก็ได้ขอให้โดนตาราง หรือถ้าจะให้มั่นใจก็อยู่ที่ Layout ใช่ไหมแล้วก็ Select อะไรครับ Select Table แบบนี้เพื่อ confirm ว่าเลือกทั้งตารางครับ หลังจากนั้นขอไปต่อที่ Table Design ตั้งข้อสังเกตที่ Table Style Option ตรงนี้ครับ ผมลองตั้งข้อสังเกตครับ Band Row ดูซิ ติ๊กออกดูซิ อ๋อ เป็นแบบนั้น ลองติ๊กดูที่ Band Row ซิ อ๋อ ผลลัพธ์เป็นแบบนั้นใช่ไหมที่เหลือก็เรียนรู้จากการจิ้มทุกคนครับ ตามนั้นเลยครับทุกคน นี่ครับ ที่เหลืออยากได้ border ไหมก็ตั้งข้อสังเกตจากตรงนี้ก็ได้จริงไหมขอเป็น all border ตั้งข้อสังเกตได้เลยครับ ต่อไปผมขอเดินทางต่อไปที่สไลด์ที่ เก้า Table Style ครับทุกคนครับ สมมติตอนนี้ตารางผมเนี่ยไม่รู้ใครทำมาแล้วมันรู้สึกว่าสีมันแสบตาเหลือเกิน ผมต้องการเคลียร์เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ step แรกผมเลือกช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ แล้วคลิกไปที่ Table Layout ก่อนก็ได้ครับเพื่อ Confirm Select Table ครับ หลังจากนั้นผมคลิกไปที่ Table Design แล้วทุกคนตั้งข้อสังเกต Table Style ตรงนี้ครับ เขาจะมีคำสั่ง Clear Table หมายถึง Clear รูปแบบนั่นเองครับ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ นี่ครับทุกคนดูสิ สุดๆ ไปเลยเป็นตารางแบบ normal ธรรมดาแล้วครับ ที่เหลือก็ปรับแต่งได้อย่างเช่นนี้ครับ ผมคลิกไปที่ Top Row ใช่ไหมผมก็ไปที่ Shading ตรงนี้ได้เทสีได้ทุกคนดูสิ ต้องการปรับฟอนต์ก็ปรับได้ใช่ไหมไปที่ Home ก็ได้ตัวหนาอะไรแบบนี้ครับ โอเค ผมขอเดินทางกันต่อทุกคนครับสไลด์ที่ สิบ ตัวช่วยตกแต่งอันสุดท้ายก็คือ Word Art Style ครับ ผมคลิกลงไปใน Table ก่อน แล้วก็ขอเป็น Table Layout ขอเป็น Select แล้วก็ Table ทุกคนครับ Select Table เลยครับ หลังจากนั้นขอไปที่ Table Design นี่ทุกคนครับตามนี้เลยครับ Word Art Style ตรงนี้ทุกคนก็ค่อยตั้งข้อสังเกตเห็นไหมทุกอย่างก็จะอัตโนมัติเลยครับ